เป็นสื่อไทยเนี่ยนะคะได้มาออกข่าวในภายหลังโดยไปเอาข่าวนี้มาจาก Facebook ส่วนตัวของนายกรจาติกวณิชนะคะแล้วก็นายกรก็เอาภาพนั้นแหละนะคะเป็นภาพเดียว
ครับ ครับ
นะคะที่มานะคะ ดิฉันมีข้อความจาก Facebook ของนายกรนิดนึงนะคะคุณไม้หนึ่งให้คุณไม้หนึ่งช่วยวิเคราะห์นิดนึงนะคะ นายกรก็มาเขียนนะคะว่าวันนี้เราจึงได้ชี้แจงกับท่านอีกครั้งว่าเราไม่เข้าร่วมกระบวนการปฏิรูปของรัฐบาลเพราะรัฐบาลไม่แสดงความจริงใจอันนี้มาจาก
ครับ
Daily News นะคะได้ไปโค้ดมาจาก
ครับ
Facebook ของนายกรนะคะ ที่จะปฏิรูปจริงและไม่ยอมที่จะทบทวนความเหมาะสมของการผลักดัน กฎหมายนิรโทษกรรมทั้งที่กฎหมายฉบับนี้สร้างความแตกแยกอย่างมากและหลายฝ่ายมองว่ามีผลทางลบกับระบอบการปกครองของประเทศนะคะ แล้วก็ตอนท้ายนะคะ บอกว่าทั้งหมดเป็นการนั่งสนทนากันอย่างเป็นกันเอง
อืม ครับ
ฟังมาตรงนี้
แต่
นะเดี๋ยวนะคะ
ครับ
ต่อนะคือท่านทูตได้จัดให้เรา3คนตักอาหารแบบบุฟเฟ่
อืม
มานั่งทานไปคุยไป
อืมตามสบายครับ
ค่ะ <laughs> ใครบอกว่าอังกฤษทำอะไรมีพิธีรีตรองมากมายนะคะจริงๆสมัยนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับนะคะนายกรโพสต์ผ่าน Facebook มองว่าไงคะคุณไม้หนึ่ง
ก็คือถ้าตามความคิดผมเนี่ยผมมองอย่างนี้ การพบปะครั้งนี้แน่นอนครับก็คือทั้งที่สื่อในสื่อนอกไม่สนใจเพราะว่าไม่ได้เป็นการพบปะในฐานะของอดีตผู้นำของประเทศไทยและประเทศอังกฤษนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะพูดด้วยซ้ำว่า อันนี้เป็นการเปิดโอกาสพิเศษ ให้กับพลเมืองอังกฤษนะครับอย่าลืมว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถือ2สัญชาตินะครับสัญชาติอีกสัญชาติหนึ่งก็คือสัญชาติอังกฤษนะเข้าพบอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษแล้วก็อาจจะเปิดโอกาสให้เทอราปีในเรื่องข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่าเขาได้มา
Therapy แปลว่า
ก็เยียวยาทาง
บำบัด
บำบัดทางจิตใจและอารมณ์นะฮะ
จิตใจตัวเอง ค่ะก็คือ
ก็คือจริงๆจริงๆเหมือนกับว่าเนี่ยเปิดโอกาสให้เด็กน้อยของประเทศเขาอะซึ่ง
ค่ะ
มาสร้างอนันตริยกรรมต่อระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ย
คนอังกฤษด้วยกันนะ
เข้ามาสื่อสารโดยตรงที่ว่าจริงๆแล้วคุณมีอะไรจะแก้ตัวคุณมีอะไรจะพูดหรือไม่
ค่ะ
นี่ฮะ
ก็คงสงสารนะให้พบค่ะแล้วก็ให้ทานอาหารไม่ได้เตรียมไว้ไง
ครับ ครับ
ดิฉันมองอย่างนี้นะแต่เราก็ไม่ทราบอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่รู้ว่าประเพณีของสถานทูตอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนี้โดยการที่จัดบุฟเฟ่ แขกไปใครมาก็ให้ไปยืนเดินตักเอาเองปกติเนี่ยเราไปสถานทูตเนี่ยนะคะคุณไม้หนึ่งนะคะทางเขาจะมีแม่บ้านที่ครบทีมสำคัญมากคือการ
ครับ ครับ
ต้อนรับนะคะเพราะว่าเขาจะให้เข้าไปในห้องรับรองได้เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าจะต้องมีการนัดหมายอะไรต่างๆโอเคแต่ว่าเป็นระดับอดีตนายกรัฐมนตรีจะไม่ให้เข้ามาเคาะก๊อกก๊อกหน้าประตูบ้านก็ต้องให้เข้ามา
ในพื้นที่ที่เฉพาะครับ
ถ้าอาหารไม่ได้เตรียมไว้นะคะ เขาก็จัด จัดบุฟเฟ่ให้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติในระดับหนึ่งแต่มันสะท้อนว่าเป็นไปได้ว่าไม่ได้มีการเชิญนัดหมายไว้ล่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เตรียมอาหารไว้เขาก็จะต้องให้ไปแบ่งกันทาน
ครับ ใช่ฮะ ครับ
นะคะแล้วถ้าคุณโทนี่แบลร์จะมาได้รับการเสิร์ฟคนเดียวมันคงน่าเกลียด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องไป3คนเลยก็ต้องไปทานแบบบุฟเฟ่
คือจริงๆผมก็พยายามทำความเข้าใจช่วยทางคุณอภิสิทธิ์และก็พรรคประชาธิปัตย์นะฮะ ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าท่านโทนี่แบร์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคแรงงานอาจจะมีวัดปฏิบัติที่มันเป็นกันเองแต่นี่ดูแล้วไม่น่าใช่เพราะว่าเราเองก็เคยไปพบปะกับ
ค่ะ
ผู้นำในสถานทูตเขาก็มีระเบียบมีพิธีรีตองเขาอยู่ระดับหนึ่งนะครับมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นอันนี้อธิบายไม่ได้เลยคือเป็นการขอแทรกคิวเข้าพบเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ ค่ะค่ะมัน น่า ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นนะคะนี่มาดูในประเด็นนะคะที่สื่อก็พยายามอย่างที่บอกนะคะว่าหลายสื่อก็พยายามจะหยิบฉวยนะคะว่าเอาตรงไหนไปเป็นประโยชน์ได้บ้างนะคะเดี๋ยวก็ยกตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันจริงๆมีเยอะมากนะคะ
ครับ ครับ
ตัวอย่างหนึ่งของทางไทยโพสต์นะคะโดยนายเปลวสีเงินเนี่ยนะคะก็ได้บอกว่า สรุปที่นายแบลพูดเนี่ยประเด็นสำคัญก็คือท่านเพียงมาเล่าประสบการณ์ให้คนไทยฟังนะส่วนปัญหาในบ้านเมืองไทยก็เป็นหน้าที่ของคนไทยต้องแก้ไขกันเอง นะแล้วท่านก็บอกถึง5หลักการที่จะปฏิบัติไปสู่ความปรองดองคงฟังกันแล้วฉะนั้นผมจะเน้นเฉพาะประเด็นที่รัฐบาลระบอบทักษิณควรซึมซับให้เข้ากะโหลกนะค่ะก็คือประชาธิปไตยไม่ใช่เรื่องลงคะแนนเสียงเฉยๆนะ นะคะแล้วก็ผมเห็นว่าอันนี้ก็ตัดตอนมาเลยนะคะก็คือนี้พี่น้องคงชัดเจนแล้วนะคะว่าเขาพยายามเน้นเรื่องอะไรนะผมเห็นว่าประชาธิปไตยคือพหุภาคีไม่ใช่อำนาจของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะส่วน เรื่องหลักนิติธรรมดำเนินไปไม่เอ็นเอียงไม่ว่าจะเป็นตุลาการหรือรัฐบาลต้องตรวจสอบได้นะคะต่างๆเหล่านี้นะคะ
ครับ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นของไทยโพสต์ก็ที่ชัดเจนอยู่นะคะเราก็เห็นแต่ว่าตอนนี้ก็คือถึงแม้อ่านไทยโพสต์ก็จะเหมือนกันกับกลุ่มทั้งกลุ่มเลยนะคะว่าพยายามจะไปเอาประเด็นเล็กๆนะคะมาขับเน้นให้เป็นเหมือนประเด็นสำคัญนะคะคุณไม้หนึ่งแต่ว่าถ้าเรามาดูนะคะจริงๆแล้วคุณโทนี่แบลร์นะคะขอภาพของ
ครับ ครับ
ปาฐกถานะคะซึ่งเป็นแถลงการเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะแถลงข่าว
ครับ
เป็น press release นะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอกสารแจกนักข่าวค่ะนะคะเอกสารแจกนักข่าวเพราะว่าผู้นำระดับนี้เขาจะไม่ปล่อยนะคะให้สื่อนะคะไปตีความมั่วๆสเปซสปะนะคะเขาแจกนะคะ
ครับ ไปตีความกันเองครับ ครับ
อันนี้ก็เป็น press release นะคะซึ่งเป็น
เอกสารประกอบการแถลงข่าวนะครับ
บทพูดค่ะบทพูดของทางนายโทนี่แบลร์นะคะซึ่งเขาเตรียมมา ด้วยส่วนหนึ่งแล้วเขาก็ได้นำมาถ่ายถอดเสียงนะคะแล้วก็แจกให้กับนักข่าวได้
ครับ
นำไปนะคะประกอบในการที่จะไปแปลไปอะไรก็ใช้จากอันนี้นะคะถ้าเราดูนะคะคุณไม้หนึ่งที่น่าสนใจนั้นจริงๆแล้วดิฉันคิดว่ามีหลายประเด็นมากแต่วันนี้จะยกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งเห็นชัดเจนว่าต้องชื่นชมทางไทยรัฐค่ะไทยรัฐเนี่ยพูดถึงประเด็นนี้นะคะแต่ส่วนสื่ออื่นอย่างเห็นไหมไทยโพสต์ก็พยายามหลีกเลี่ยงไปนะคะเพราะว่าทางไทยรัฐก็พูดถึงว่าหลักการที่2สังคมนะคะ
ครับ
จะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่พูดถึงเรื่องการปรองดองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดคือการยอมรับความไม่พอใจและการปล่อยตัวนักโทษการนักโทษนะคะ
อืม
หากวิเคราะห์เห็นเหตุการณ์ในประเทศนะคะก็จะเห็นประเด็นคล้ายคลึงกันคือความทุกข์ของญาติแต่การปรองดองต้องก้าวข้ามมันไป
อืม
fair enough นะคะหมายความว่าก็ย่อมาในหนึ่งย่อหน้าประมาณ
ครับ
4-5 บรรทัดเนี่ย
ครับ
ก็เก็บความได้เพราะว่าประเด็นนี้นะคะอยู่ในประเด็นที่นายโทนี่แบลร์นะคะ
สมบูรณ์สมบูรณ์มากฮะ
The second principle is นะคะ A situation in which you talk about reconciliation necessarily means that there is a deep and profound disagreement
อืม
คือถ้าไม่ต้องไม่มา ถ้าจะต้องมามีการปรองดองเมื่อไหร่หมายความว่า ความขัดแย้งเนี่ยมันลึก ร้าวลึกนั่นเองถึงต้องมาพูดใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเมื่อมีทางออกเนี่ยมันจะไม่มีใครพอใจด้วยกันทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
นะประเด็นนี้เนี่ย อาจารย์สุธาชัยเคยพูดค่ะคุณไม้หนึ่งบอกว่าถ้าเกิดการผลการเลือกตั้งออกมาเป็นแบบ 80-90% เนี่ยตั้งข้อสงสัยไว้ได้เลยว่ามันผิดปกติแต่ถ้าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันมีการแพ้ชนะแบบ60
ครับ
50 60 70% เนี่ยก็หมายความว่าสังคมมันเป็นประชาธิปไตยเพราะความหลากหลายทางความคิดมันมีดำรงอยู่นะคะอันเนี้ยประเด็นนะคะแล้วในหัวข้อในหลักการข้อที่2นี้นะคะคุณโทนี่แบลร์บอกว่า
ครับ ครับ
one of the items that agreement was the release of IRA prisoners
อืม
นะปรากฏไม่มีใครกล้าพูดถึงประเด็นนี้ในสื่อต่างๆนะคะมีไทยรัฐก็ยังพูดถึงบ้างนะคะว่าการปล่อยนักโทษ
เปรียบ เปรียบเทียบครับ
IRA
อืม
นะคะได้ เรียกว่าถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประเด็นที่ยากมากนะคะเพราะว่าในกรณีของ IRA นั้นนะคะก็เป็นการก่อการร้ายอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ อยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ
นะคะแม้แต่เป็นการก่อการร้ายซึ่ง ทุกประเทศขณะนี้ต่อต้านการก่อการร้ายแต่ประเทศอังกฤษต้องปล่อยตัวนักโทษ
ต้องก้าวข้าม
ค่ะนะคะต้องก้าวข้ามนะคะก็ปรากฏว่าทำแล้วในที่สุดจึงสำเร็จไง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะเพราะในที่สุดเนี่ยการปล่อย ผู้ก่อการร้ายออกไปแม้จะถูก ติดป้ายไปแล้วว่าเป็นผู้ก่อการร้ายออกไปกลับทำให้การก่อการร้ายนั้นยุติลง
ยุติลงแล้วก็ความปรองดองสมานฉันท์เดินหน้าครับ
ก็ความกังวลของสังคมอังกฤษในขณะนั้นว่าปล่อย คนที่ถูก ศาลตัดสินว่าเป็นผู้ก่อการร้ายได้หรือนะคะปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองมันมี motivation คือ
ครับ
แรงจูงใจของมาการกระทำการนั้นมันเป็นทางการเมืองนะคะ
ครับ
ดิฉันจะเน้นนะคะว่าเวลาสื่อจะแปลนะคะควรจะไปแปลง่ายๆภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายมากค่ะเขาบอกว่า the point is this เวลาเราเจอวลีแบบนี้ก็หมายความว่าให้คุณไปแปลตรงนั้น
อืม ให้ ครับให้แบบสนใจเลยแปลอย่าพลาดตรงนี้
อย่าพลาดนะคะเขาบอกว่า
ครับ
you can honestly try to examine and bring out the sense of grievance of both sides นะคะ but you are going to have to accept that the sense of grievance will remain ก็คือความโศกเศร้าเสียใจเจ็บปวดจะยังอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะทำวิธีใดก็ตามนะคะ The task of reconciliation is not to try and abolish it นะคะ การ สร้างความสมานฉันท์ปรองดองจึงไม่ใช่การพยายามนะคะจึงไม่ใช่การที่พยายามกำจัดมันไป
ครับ
นะคะ Both to try and overcome it นะ but to try and overcome it นะคะคือแต่จะต้องพยายามที่จะ เอาใหม่คำนั้นนะคะ
ก้าวข้าม
ก้าวข้ามมันไปนั่นเองนะคะ
ครับ
because trying to get rid of it and excise it from people's minds is just not going to be possible
ครับ
นะคะเพราะว่าการที่จะทำให้บาดแผลในหัวใจของประชาชนนะคะ หมดสิ้นไปอย่างสิ้นเชิงนั้นนะคะ
มันไม่มีทาง
มันเป็นไปไม่ได้นะคะก็มีแต่จะต้องก้าวข้ามกันไปนะคะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์สำคัญของสังคมไทยนะคะถ้าสื่อไม่บิดเบือน
อืม
ปาฐกถานี้นะคะเราก็คงจะได้เดินหน้าเข้าสู่การปฏิรูปนะคะสร้างสังคมใหม่นะคะที่เป็นสังคมประชาธิปไตยแต่ว่านี่แหละค่ะปัญหาของสื่อไทยและทำให้การศึกษาไทยรั้งท้ายเดี๋ยวเรากลับมาพบกับ
ครับ
ทันเกมสื่อนะคะในช่วงที่2ค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับ